นับถอยหลังสู่การเปิดเมืองด้วยแนวคิดการสร้างความเชื่อมั่นให้การท่องเที่ยวชลบุรีกลับมาฟื้นตัวอีกครั้งหนึ่ง มีรายงานออกมาแล้วว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.จะเสนอต่อที่ประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจหรือสบส.พิจารณาเปิดประเทศซึ่งแน่นอนว่าตามข่าวนี้นายกได้มีกำหนดการแล้วในเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคมตามเป้าหมายซึ่งตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมานั้นรวมไปแล้วห้าจังหวัดได้แก่กรุงเทพชลบุรีเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์โดยกำหนดให้มีหลักปฏิบัติเป็นไปในมาตรฐานเดียวกันซึ่งในห้าจังหวัดนี้จะเห็นว่ามีหนึ่งจังหวัดที่ไม่ไกลจากกรุงเทพและก็เป็นเป้าหมายยอดนิยมหลักของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินั่นคือจังหวัดชลบุรีแล้วก็เปิดประเทศครั้งนี้การท่องเที่ยวชลบุรีก็ต้องเตรียมตัวรับมือกับการเปิดเมืองอย่างไรบ้าง และในงานเสวนาออนไลน์ซึ่งจัดขึ้นโดยเพจ Facebook อี Empowering Tech Tourism ได้มาตอบคำถามในประเด็นเรื่องการเตรียมความพร้อมในการท่องเที่ยวชลบุรีพอดีพอดีเมื่อมีการเสวนาในหัวข้อนวัตกรรมและมาช่วยการท่องเที่ยวในชลบุรีได้อย่างไรบ้างซึ่งได้เชิญ speaker คนสำคัญอย่างณรงค์ชัยคุณปลื้มนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนสุขและชัยรัตน์รัตโนภาสนายกสมาคมสปาและเวลเนสภาคตะวันออกมาร่วมพูดคุยถึงแนวทางการเปิดเมืองเพื่อรับนักท่องเที่ยวในชลบุรี ครั้งนี้มีแผนยุทธศาสตร์อย่างรัดกุมเพื่อดึงความมั่นใจให้นักท่องเที่ยวทั้งในและต่างชาติเดินทางมาเที่ยวในจังหวัดชลบุรีในระหว่างที่สถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดยังไม่สงบลงดีนัก โดยจุดแข็งของการท่องเที่ยวชลบุรีพร้อมแผนการสร้างความมั่นใจให้กับทุกคนได้กลับมาอีกครั้ง งานเสวนาเริ่มต้นด้วยการขยายจุดเด่นและการท่องเที่ยวชลบุรีให้มีบริบทการท่องเที่ยวที่แตกต่างจากเมืองอื่นในประเทศไทยโดยพ่อเมืองบางแสนบอกว่าสำหรับตัวเลขแนวโน้มการติดเชื้อรายวันในชลบุรีนั้นย้อนไปเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายนเริ่มดีขึ้นกว่าในช่วง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาคลัสเตอร์ที่ติดเชื้อยังอยู่ในกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมชุมชนและแคมป์คนงานเป็นส่วนใหญ่ส่วนคลัสเตอร์ผู้ติดเชื้อที่อยู่ในภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแทบจะไม่เกิดขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่าภาคการท่องเที่ยวในชลบุรีก็ยังปิดการให้บริการอยู่ อย่างไรก็ดีเราได้เห็นว่ามีการปรับตัวของผู้ประกอบการในหลากหลายแง่มุมทั้งร้านอาหารแต่ก่อนมีเป้าหมายเป็นนักท่องเที่ยวเพราะขายวิวอาหารและตอนนี้ก็มีการปรับตัวไปขายให้กับชาวชลบุรีเป็นคนพื้นที่อย่างเช่นขายหมูกระทะอาหารตามสั่งหรือบุฟเฟ่ แต่ก็มีบางกิจกรรมที่ต้องหยุดไปก่อนอย่างเช่นถนนคนเดินบางแสนหรือตลาดการท่องเที่ยวตลาดนัดต่างๆโดยในช่วงที่ผ่านมาตลาดไม่ได้ถูกสั่งปิดแต่มีคำสั่งให้ขายเฉพาะอาหารอย่างเดียวเรามีความพยายามที่จะสร้างแพลตฟอร์มออนไลน์เพื่อช่วยพ่อค้าแม่ค้าตรงนี้ให้เปิดกว้างบางแสน Marketplace แต่ก็ต้องยอมรับว่ายังอยู่ในช่วงเริ่มต้นและยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักเท่าไหร่เพราะพ่อค้าแม่ค้าบางส่วนก็ยังไม่พร้อมที่จะใช้เทคโนโลยีตรงนี้แต่เราจะพัฒนาต่อไป ที่ผ่านมาก็มีการระดมสมองจากผู้ที่เกี่ยวข้องมาออกแบบโมเดลการท่องเที่ยวเพื่อช่วยสร้างความมั่นใจในจังหวัดชลบุรีดังที่ภาครัฐประกาศออกมาว่าจะเปิดประเทศแต่สำหรับชลบุรีเองก็มีการวางโมเดลภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์มาใช้กับเมืองพัทยาสำหรับบางแสนกลุ่มเป้าหมายที่มาท่องเที่ยวก็ยังเป็นคนละกลุ่มกันโดยบางแสนเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวในประเทศมากกว่าและมีการเปิดเมืองเพื่อรับท่องเที่ยวให้เดินทางมาอยู่แล้วเพราะบางแสนสามารถเดินทางมาได้ง่ายไม่ไกลจากกรุงเทพ คุณชัยรัตน์นายกสมาคมสปาและเวลเนสภาคตะวันออกได้กล่าวถึงธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวอย่างสปาว่าได้รับผลกระทบอย่างหนักหน่วงในช่วงที่ผ่านมาในส่วนชลบุรีมีจุดเด่นที่หลากหลายมีหลากหลายอาชีพทั้งด้านการเกษตรการท่องเที่ยวไปถึงอุตสาหกรรมแม้แต่เมืองท่องเที่ยวก็ยังมีกลุ่มเป้าหมายที่มาเที่ยวต่างกันไปอย่างบางแสนจะเน้นการท่องเที่ยวกลุ่มพื้นที่แต่พัทยาจะเน้นการท่องเที่ยวต่างชาติดังนั้น character การท่องเที่ยวของแต่ละจังหวัดโดยเฉพาะที่ชลบุรีก็มีความหลากหลายกันไป และการส่งเสริมให้ภาคธุรกิจได้ฝ่าวิกฤตโควิดไปได้ที่ผ่านมาเรามีความร่วมมือหลากหลายส่วนสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวโรงแรมสมาคมนักธุรกิจการท่องเที่ยวสมาคมแหล่งท่องเที่ยวกลุ่มสปาหรือแม้กระทั่งททท.ได้ร่วมกันคิดโปรโมชั่นเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวดึงดูดให้คนไทยกลับมาเที่ยวในพื้นที่โดยที่เรามองว่านี่เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการปรับจุดยืนด้านการท่องเที่ยวให้เมืองพัทยาได้ เพราะอย่างที่ทุกคนทราบภาพจำก่อนหน้านี้ก็เป็นเมืองท่องเที่ยวสำหรับชาวต่างชาติแต่วิกฤตครั้งนี้เราได้ส่งเสริมให้ชาวไทยได้รู้จักมากขึ้นต้องยอมรับว่าการแพร่ระบาดโควิดในทุกระลอกที่ผ่านมามีความต่อเนื่องและยาวนานนอกเหนือจากความร่วมมือที่เกิดขึ้นเพื่อรองรับสถานการณ์แล้วเรายังประสานกับหน่วยงานรัฐและให้ข้อมูลข้อร้องเรียนหรือแม้กระทั่งนำเสนอไอเดียเป็นมาตรการเยียวยาให้กับธุรกิจในภาคต่างๆด้วย การคิดใหม่ทำใหม่เตรียมความพร้อมให้การท่องเที่ยวชลบุรีจากวิสัยทัศน์ของพ่อเมืองแสนสุขจังหวัดชลบุรีคุณณรงค์ชัยได้แสดงทัศนะส่วนตัวบอกว่าถ้าเราสามารถเปิดประเทศได้ตามที่รัฐวางแผนไว้การท่องเที่ยวจะกลับมาแต่ต้องอาศัยมาตรการปูพรมฉีดวัคซีนให้กับประชาชนในพื้นที่ตรวจคัดกรองให้เข้มงวดโดยเฉพาะการเดินทางเข้ามาจากต่างประเทศถ้าภาครัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลได้ดีก็ถือเป็นช่วงเวลาพอดิบพอดีกับช่วงไฮซีซั่นคือเดือนพฤศจิกายนและธันวาคม แต่การจะฟื้นฟูภาคธุรกิจให้กลับมาได้ต้องอาศัยเงินทุนและระยะเวลาในการ renovate กว่าจะกลับมาได้บริการได้ก็น่าจะเป็นช่วงไตรมาสแรกของปีหน้าและต้องยอมรับว่าการเข้าถึง soft loan ของผู้ประกอบการก็มีความสำคัญผมเชื่อว่าสามารถเข้าถึงกันได้น้อยมากดังนั้นงานที่เปิดในช่วงเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นมาคือ pre-opening ซึ่งก็ยังมองว่าเป็นโอกาสสำหรับการท่องเที่ยวและโรงแรมที่เป็น boutique hotel ก็ได้รับมาตรฐานรองรับจาก เอส เอช เอ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยบวกกับความเป็นผู้มีสายป่านยาว อย่างไรก็ตามนายกตุ้ยก็ยังบอกว่าเทศบาลเมืองก็พร้อมจะรับมาตรการของภาครัฐและรับคำสั่งจากส่วนกลางที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่ามาตรการของภาครัฐออกมาช้าเกินไปอย่างเช่นกว่าจะปิดเมืองหรือปิดโรงแรมปิดกิจการทั้งหมดมันต้องใช้เอกสารแต่เมื่อเวลาผ่านไปจะไปเคลมประกันหรือใช้สิทธิ์ต่างๆของภาครัฐก็จำเป็นต้องมีหนังสือคำสั่งจากทางจังหวัดซึ่งในความจริงกิจการนั้นอาจได้รับผลกระทบเป็นเวลานานกว่าครึ่งปีมาแล้วแต่ออกเอกสารและค่าชดเชยไม่ทันการ ด้วยเหตุนี้จึงเน้นย้ำว่าการช่วยเหลือเยียวยาธุรกิจระดับ เอส เอ็ม อี ในคนกลุ่มนี้อาจจะมีเงินหรือสายป่านไม่ยาวพอแต่ก็มีความสำคัญในเชิง ecosystem ของธุรกิจการท่องเที่ยวที่ภาครัฐควรจะไปโฟกัสกันอย่างจริงจังและช่วยเหลือประคับประคองธุรกิจต่อไป และธุรกิจก็อาจจะกลับมาเปิดได้ในไตรมาสแรกของปีหน้าอย่างที่กล่าวมา ซึ่งถ้าทำได้ก็จะเป็นผลสะท้อนกลับไปแบ่งเบาภาระของภาครัฐ ลดภาระทางเศรษฐกิจและสังคมได้ ในตอนนี้การปฏิบัติตามมาตรการของสบคออกมาอย่างเคร่งครัด เพื่อนำไปสู่การผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์กิจการร้านอาหารและการท่องเที่ยวยังคงมีความสำคัญ และถ้ากิจการต่างๆนั้นได้รับความร่วมมือกันอย่างเข้มงวด ก็เชื่อว่าจะเกิดบรรยากาศผ่อนคลายที่ดี กิจการจะไม่ถูกปิด ทางภาครัฐสามารถรักษากติกาต่างๆ ไม่ก่อให้เกิดคลัสเตอร์ใหม่ๆ ส่วนนวัตกรรมและเทคโนโลยีและเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้เปิดเมืองได้อย่างปลอดภัยและง่ายมากขึ้น นวัตกรรมและเทคโนโลยีที่จะมาช่วยจะทำให้เกิดการเปิดเมืองอย่างปลอดภัย เทศบาลเมืองแสนสุขหรือพื้นที่เมืองแสนสุขเองพยายามจะมีแพลตฟอร์มต่างๆที่มาช่วยการท่องเที่ยวและบริการเพื่อฟื้นตัวให้ได้เร็วที่สุดโดยใช้นวัตกรรมและเครื่องมือเข้ามาออกแบบแพลตฟอร์มมาตรการต่างๆล่าสุดก็มีแพลตฟอร์มของทางเมืองแสนสุขโดยจับเอาข้อมูลที่มีความสำคัญในการพัฒนาและฟื้นฟูธุรกิจท่องเที่ยวเข้ามาอยู่ด้วยกัน อย่างเช่นก่อนหน้านี้จะมาท่องเที่ยวชลบุรีบางแสนจะต้องทำอย่างไรเตรียมตัวอย่างไรบ้าง เราก็ออกแบบ Travel Application ขึ้นมาและเปิด option เสริมซึ่งให้ข้อมูลว่าท่านควรจะมาในพื้นที่บางแสนแล้วมีสถานที่ไหนที่เปิดให้เที่ยวได้บ้าง จากนั้นก็ขอความร่วมมือไปยังหลายเพจออนไลน์ให้เชิญชวนอินฟลูเอนเซอร์เข้ามาท่องเที่ยวมีการรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ นอกจากนั้นยังมีการเก็บข้อมูลทำ focus group เพื่อจะวางกลยุทธ์สำหรับนักท่องเที่ยวที่เป็นกลุ่มเป้าหมายจากมอนิเตอร์ในสื่อโซเชียลว่ากลุ่มไหนมาเที่ยวบางแสนชอบกินอะไรแบบไหนเพื่อสื่อสารไปทางภาคธุรกิจการท่องเที่ยวให้ออกแบบการให้บริการให้โดนใจมากขึ้น ส่วนการสร้างความมั่นใจไปยังผู้บริโภคตอนนี้ยังได้ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยบูรพาซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่ตั้งอยู่ในพื้นที่บางแสนในการทำงานวิจัยของคณะวิทยาศาสตร์และคณะสหเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาคิดค้นการตรวจเชื้อวิบริโอในอาหารทะเลโดยนำมาใช้ตรวจคุณภาพอาหารทะเลที่จำหน่ายในเทศบาลเมืองว่ามีสารพิษปนเปื้อนหรือไม่เพื่อนักท่องเที่ยวมีความมั่นใจในการเดินทางมาเที่ยวมากขึ้น